สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน มาพบกับติวเข้ม by ครูอุ๊อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เช่นเดิม อี พี สุดท้ายค่ะ การติวข้อสอบปลายภาควิชาวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง อี พี ที่ สิบ ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อม เราไปดูข้อควรทราบก่อนการทำข้อสอบกันก่อนนะคะ ข้อควรทราบก่อนการทำข้อสอบ ข้อแรก เด็กๆเตรียมสมุดปากกาสำหรับจดคำตอบในการทำข้อสอบ ข้อที่สอง อ่านข้อสอบให้เข้าใจค่ะ ก่อนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงคำตอบเดียวนะคะ ข้อที่สาม แบบทดสอบทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อย ข้อ ครูแบ่งเป็นรอบละ สิบ ข้อนะคะ ข้อที่สี่ หลังครบ สิบ ข้อจะทำการเฉลยข้อสอบทั้งหมด ข้อที่ห้า ให้คะแนนตัวเองและทบทวนข้อสอบใหม่อีกครั้ง หากได้คะแนนน้อยกว่า แปด ข้อนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำข้อสอบกันได้เลยค่ะ ติวข้อสอบปลายภาควิชาวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง อี พี สิบ ข้อ เก้าสิบเอ็ด จากภาพผลของแรงทำให้ลูกบอลเป็นอย่างไร กอไก่ เคลื่อนที่เร็วขึ้น ขอไข่ เคลื่อนที่ช้าลง คอควาย หยุดเคลื่อนที่ค่ะ เก้าสิบสอง จากข้อความใช้ตอบคำถามข้อ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม นะคะ ข้อความมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง แกว่งชิงช้า สอง ปั้นดินน้ำมัน สาม เตะลูกบอล สี่ ดัดเส้นลวด ห้า ขยำกระดาษ เก้าสิบสอง ถามว่า ผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุในข้อใดที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่าง กอไก่ ข้อ หนึ่ง สอง และ ห้า ขอไข่ ข้อ สอง สาม และ สี่ คอควาย ข้อ สอง สี่ และ ห้า ค่ะ จากข้อความเดียวกัน ข้อ เก้าสิบสาม ถามว่า ผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุในข้อใดที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ กอไก่ ข้อ หนึ่ง และ สาม ขอไข่ ข้อ สอง และ สาม คอควาย ข้อ สอง และ สี่ ค่ะ เก้าสิบสี่ จากภาพใช้แรงลักษณะใด กอไก่ แรงดึง ขอไข่ แรงผลัก คอควาย ทั้งแรงดึงและแรงผลักค่ะ เก้าสิบห้า จากภาพข้อใดใช้แรงต่างจากพวก เด็กๆดูภาพแล้วตอบคำถามเอานะคะ เก้าสิบหก จากภาพแสงอาทิตย์ทำให้คนเกิดความรู้สึกอย่างไร กอไก่เฉยๆ ขอไข่ ร้อน คอควาย หนาวค่ะ เก้าสิบเจ็ด จากคำตอบในข้อ เก้าสิบหก ข้อใดสรุปได้ถูกต้อง กอไก่ดวงอาทิตย์ให้พลังงานความร้อน ขอไข่ดวงอาทิตย์ให้พลังงานแสง คอควายดวงอาทิตย์มีประโยชน์หลายอย่างค่ะ เก้าสิบแปด ข้อใดไม่สัมพันธ์กับความจริง กอไก่ดวงอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าและตกในยามเย็น ขอไข่ เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ดวงจันทราจะมาเยือน คอควาย เมื่อฉันตื่นขึ้นมาจึงพบว่าโลกหยุดหมุน เก้าสิบเก้า ถ้าดาวเหนือขึ้นทางทิศใด แสดงว่าทิศนั้นคือทิศอะไร กอไก่ทิศเหนือ ขอไข่ทิศตะวันออก คอควายทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ข้อหนึ่งร้อย วันใดที่เราจะมองไม่เห็นดวงจันทร์ กอไก่วันแรมหนึ่งค่ำ ขอไข่วันแรมแปดค่ำ คอควายวันแรมสิบห้าค่ำค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำข้อสอบทั้งหมดครบ สิบ ข้อแล้วนะคะ และเป็นข้อสอบชุดสุดท้ายสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง ใน อี พี ที่สิบ นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปดูเฉลยข้อสอบใน อี พี นี้กันค่ะ เฉลยข้อสอบปลายภาควิชาวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง ข้อ เก้าสิบเอ็ด จากภาพผลของแรงทำให้ลูกบอลเป็นอย่างไร จากภาพผลของแรงทำให้ลูกบอลหยุดเคลื่อนที่ตอบคอควายนะคะเด็กๆ เก้าสิบสอง จากข้อความใช้ตอบคำถาม เก้าสิบสองถึงเก้าสิบสาม ข้อความมีคำว่าแกว่งชิงช้า ข้อสอง ปั้นดินน้ำมัน ข้อสาม เตะลูกบอล ข้อสี่ ดัดเส้นลวด ข้อห้า ขยำกระดาษ ผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุในข้อใดที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่าง ตอบคอควายค่ะ ข้อสอง สี่ และห้า นั่นเองนะคะ เก้าสิบสาม จากข้อความเดียวกัน ผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุในข้อใดทำให้วัตถุเคลื่อนที่ ข้อนี้ตอบกอไก่ค่ะ ข้อหนึ่งและข้อสามค่ะ เก้าสิบสี่ จากภาพใช้แรงลักษณะใด ข้อนี้ตอบกอไก่ค่ะ แรงดึงค่ะเด็กๆ เก้าสิบห้า จากภาพข้อใดใช้แรงต่างจากพวก ข้อนี้ตอบคอควายค่ะเนื่องจากภาพในคอควายทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะคะ เป็นการใช้แรงผลัก ส่วนรูปอื่นเป็นการใช้แรงดึงค่ะ เก้าสิบหก จากภาพแสงอาทิตย์ทำให้คนเกิดความรู้สึกอย่างไร ตอบขอไข่ค่ะ ร้อนค่ะ เก้าสิบเจ็ด จากคำตอบในข้อ เก้าสิบหก ข้อใดสรุปได้ถูกต้อง ข้อนี้ตอบกอไก่ค่ะ ดวงอาทิตย์ให้พลังงานความร้อนนะคะ เก้าสิบแปด ข้อความใดไม่สัมพันธ์กับความจริง ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ เมื่อฉันตื่นขึ้นมาจึงพบว่าโลกหยุดหมุนค่ะ เก้าสิบเก้า ถ้าดาวเหนือขึ้นทางทิศทางใด แสดงว่าทิศนั้นคือทิศอะไร ตอบกอไก่ค่ะ ทิศเหนือค่ะ และข้อหนึ่งร้อยค่ะ วันใดที่เราจะมองไม่เห็นดวงจันทร์ ตอบคอควายค่ะ วันแรมสิบห้าค่ำนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำข้อสอบครบทั้งหมดสิบข้อแล้ว เด็กๆทำข้อสอบกันได้กี่ข้อคะ หลังจากนี้อย่าลืมทบทวนข้อสอบอีกครั้งนะคะ ถ้าเราทำคะแนนได้น้อยกว่าแปดคะแนนนะคะสำหรับวันนี้ติวเข้มบายครูอุลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในบทเรียนหน้า วิชาวิทยาศาสตร์ป สอง นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ